สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูเหมียวอีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาทำว่าว เด็กๆคนไหนอยากทำว่าวแล้วยกมือขึ้น คุณครูนะคะส่งแบบ การทำว่าวไปแล้ว แต่วันนี้นะคะคุณครูจะมาทำคลิปนะคะ ในการสอนเด็กๆทำว่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีคือกระดาษที่คุณครูให้ไปนะคะ อย่างที่สองคือตะเกียบ หรือถ้าเด็กๆไม่มีตะเกียบเด็กๆอาจจะใช้ หลอดกาแฟก็ได้นะคะ 3คือสกอตเทป อันที่4นะคะ อันที่4ก็คือ เชือกค่ะ เชือกสำหรับชักว่าว เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าว่าวทำยังไง ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆหยิบกระดาษขึ้นมา พับครึ่ง วางกระดาษเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ ไม่เอาแนวตั้งแบบนี้นะคะ เอาเป็นแบบแนวนอนนะ เสร็จแล้วให้นักเรียนพับครึ่งค่ะ พับครึ่งกระดาษ พับครึ่งแบบนี้ เมื่อเด็กๆนะคะ พับครึ่งแบบนี้เสร็จแล้ว เด็กๆเห็นสันตรงนี้ไหมคะ ให้เด็กๆพับ เปิดมาที่ มุมนี้ให้เป็นแหลมๆ ความจริงถ้าจะให้ดีนะ เด็กๆต้องวางกับพื้นแล้วจะถนัดกว่า แต่ทีนี้ คุณครูอัดวิดีโอเดี๋ยวเด็กๆจะมองไม่เห็น เด็กๆก็หันอีกข้างนึงค่ะ แล้วพับตามรอยเดียวกันเลย ให้เท่ากันนะ นะคะ เด็กๆก็จะได้ รูปสามเหลี่ยมแบบนี้ แต่ เราจะไม่ได้ใช้แบบนี้นะคะ ให้เด็กๆ เด็กๆก็จะเห็นนะ ว่ามันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เด็กๆเห็นไหม เดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้ ให้เด็กๆนะคะ นี่ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆเอา ตะเกียบหรือ หลอดกาแฟที่เด็กๆเตรียมเอาไว้นะคะ มาติด ตรงนี้ นะคะ ติดกับสกอตเทป เดี๋ยวคุณครูจะติดให้ดู นี่นะ สกอตเทป ติดลงไปเลยค่ะ เมื่อนักเรียนติดลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้ แบบนี้ เป็นว่าวแล้วนะ ซึ่งนะคะ ในการทำ ด้านหลังนี้ก็ให้นักเรียนนะคะตกแต่ง ลวดลายระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ จากนั้น เมื่อเด็กๆระบายสีตกแต่งเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆนะคะเจาะรู ตรงส่วนนี้ ส่วนบนตรงนี้นะคะเพื่อที่จะเอาเชือกเนี่ย มาร้อยนะคะเดี๋ยวคุณครูตกแต่งเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาชม ว่าวของคุณครูที่ตกแต่งเรียบร้อยแล้วกันนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปทำกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาโชว์พร้อมๆกันนะคะไปค่ะ เด็กๆคะ คุณครูนะคะระบายสี ว่าวของคุณครูเรียบร้อยแล้วเด็กๆระบายสีเรียบร้อยกันหรือยังคะนะคะเมื่อเด็กๆระบายสีเรียบร้อยแล้วเด็กๆนะคะให้ผู้ปกครองนะเจาะรูลงไปตรงนี้อาจจะใช้ ตะปูหรืออะไรก็ได้ทิ่มลงไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูเจาะรูของคุณครูก่อน คุณครูเจาะรูแล้วนะคะ เชือกตก เชือกของคุณครูตกจากนั้นเด็กๆก็ตัดเชือกเอาความยาวเท่าที่เด็กๆอยากได้นะคะเมื่อตัดเชือกเสร็จแล้วให้เอาเชือก มาร้อยที่รู แบบนี้ ร้อยนะคะและมัดเลยค่ะ มัดเลย เสร็จแล้วค่ะว่าวน้อยคอยรักของคุณครู เห็นไหมมีรูปหัวใจด้วยของเด็กๆจะทำลวดลายยังไงก็ได้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วแบบนี้เด็กๆก็ออกไปวิ่ง หน้าบ้านได้เลยค่ะ คุณครูจะออกไปวิ่งไม่ได้เพราะว่า คุณครูไม่มีคนถ่ายวิดีโอให้แล้วนะคะ นะคะในเมื่อว่าวของเราเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็ทดสอบเอาไปลองวิ่งได้เลยค่ะ นะคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ หน่วยฤดูหนาวของเราก็จบลงด้วยการทำว่าวน้อยคอยรักกันนั่นเองนะคะและเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เรา บ๊ายบายกันก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ค่ะ